พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับ การจับโดยไม่มีหมายจับ โดยปกติแล้ว การจับบุคคลใดต้องมีหมายจับที่ออกโดยศาล ยกเว้นในกรณีดังต่อไปนี้ หนึ่ง บุคคลนั้นกระทำความผิดซึ่งหน้า สอง มีพฤติกรรมอันควรสงสัยว่าบุคคลนั้นน่าจะก่อเหตุร้ายให้เกิดภยันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่น โดยมีเครื่องมือ อาวุธ วัตถุอย่างอื่นที่สามารถใช้กระทำผิด สาม มีเหตุที่จะออกหมายจับบุคคลนั้น แต่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ไม่อาจขอให้ศาลออกหมายจับบุคคลนั้นได้ สี่ เป็นการจับผู้ต้องหาหรือจำเลยที่หนีหรือจะหลบหนีในระหว่างการประกันตัว ในบางกรณีแม้จะมีหมายจับ เจ้าพนักงานตามหมายจับ จะไปจับตัวในที่ระโหฐานซึ่งเป็นที่ส่วนตัวไม่ได้ เว้นแต่จะมีหมายค้นหรือมีเหตุตามกฎหมายที่เจ้าพนักงานตามกฎหมายมีสิทธิ์เข้าไปในที่ระโหฐานได้ เช่น มีเสียงร้องให้ช่วยจากข้างในที่ระโหฐาน หรือ ปรากฏความผิดซึ่งหน้ากำลังกระทำลงในที่ระโหฐานครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ